นายพลกฤษเกรืองเดชอายุ สามสิบห้า ปี ชาวบ้านหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานี ว่าบ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับห้า หมู่ สิบสี่ บ้านพรสวรรค์ ตำบลหนองนาคำค่ะ ถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวน บุกเข้ามาในบ้านและพังทรัพย์สินเสียหาย ซึ่งนายพลกฤษนะคะเปิดเปิดเผยว่าบ้านหลังนี้ค่ะ น้องชายสร้างไว้ให้แม่อยู่ ส่วนตัวน้องชายนั้นไปทำงานที่ต่างจังหวัดค่ะ พอตอนเช้าวันนี้นะคะ แม่ได้เดินทางไปจ่ายเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ที่บ้านสามพร้าว กลับมาถึงบ้านเวลาประมาณ สิบโมงเช้าค่ะ เข้าไปในบ้านถึงกับตกใจค่ะ เพราะว่าโซฟาหรูที่ซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้นพังเสียหาย มีร่องรอยเหมือนถูกกัดหรือว่าเอามีดกรีดออกเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะ เมื่อเดินดูรอบๆบ้านนะคะ ก็พบว่าประตูถูกงัด ไฟในบ้านเปิดทิ้งไว้ค่ะ เชื่อว่าน่าจะเป็นคนร้ายค่ะ งัดหน้าต่างบริเวณหลังบ้านเข้ามาในห้องนอน ก็มีร่องรอยของการรื้อค้นทรัพย์สิน แต่คนร้ายเองนะคะ ไม่ได้ทรัพย์สินที่มีค่าไป ส่วนสาเหตุที่โซฟาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คาดว่าคนร้ายน่าจะโมโหนะคะ ที่เข้ามาแล้วไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือไป จึงได้ทำให้โซฟานั้น พังยับเยินขนาดนี้ค่ะ
วันนี้แม่ไปไอ้ไอ้ไปจ่ายค่าไอ้ ฌาปนกิจของ
อืม
ชมรมเสื้อแดงนะครับ
อ่า พอกลับมา
พอกลับมาก็เห็นไอ้สภาพ อย่างนี้
ที่สภาพเป็นแบบนี้เราคิดว่าเกิดจากอะไร
น่าจะเป็นไอ้คนร้ายงัดเข้ามาแล้วไอ้ ไม่เจอ ค้นหาทรัพย์สินไม่เจอแล้วก็มาทำลายข้าวของครับ
อืม มัน